ชอบบอสป่ะ น้องเชเราต้องแย่งกันหน่อยแล้วล่ะ
ว้ายน่ารักว้ายมีจูบด้วย ยังไม่ทันทำอะไรเลย
อุ้ยน้องเชน่ารักจังเลย
เขามีความคล้ายกันเหมือนกันนะ
เพิ่งรู้ว่ารัก
เขาสองคนใช่ไหม
เออ
มันเป็นยังไง
เออ
เอ
นี่ฝันใช่ไหมที่ได้เจอเธอ
อ บอสน่ารัก
ที่ได้มีเธอข้างกาย เรากับฝันที่มันมีอยู่จริงที่เธอกระซิบว่ารักแผ่วเบาแต่มันกลับดังอยู่ในหัวใจ
อืม
ถ้าได้ยินเสียงของเธอ
อุ้ยอุ้ย แอบจุ๊บเหรอ
ก่อนนอนทุกคืนคงจะด
อุ้ย อุ้ยี อุ้ย
แม้
เขา
แ
ท้องฟ้าบาง
ตอนเขาแอบคบกันแน่เลย
อบคบ
วัน
อ่ะ
กันแน่เลยแก้วแก้ว
อาจมีเมฆมาบังแต่ตอนนี้มีเธอมาคอยนำทางเธอมีค่ากว่าสิ่งใดจะไม่ยอมเสียเธอไปเพราะเธอคนเดียวที่มีความหมา
โอ้ยแก้วน่ารักอ่ะ
ยฉันคงจะโชคดี กว่าใครเธอเป็นคนที่ใจ
เอ้ยน่ารักแอบดู
พูดว่าดี พอมีเธอแล้วได้ต่อจี
โอ้ยน่ารักอะเอาค่ะเอาค่ะ เอาค่ะพร้อมกันหน่อย
มีเธอคนนี้แล้วมันดีต่อใจเธอเปลี่ยนมันที่สามธรรมดาให้ดูมีความหมายมากมายกับฉันที่ไม่เคยพบจากใคร ไม่มีเธอคงไม่ได้อีกแล้วมีเธอนี่แหละดี อบอุ่นเหมือนแสงในยามเช้าเธอเป็นลมหนาวในยามที่ฉัน ร้อนใจ กอดกันไว้ให้ไฟได้ดับลง
เขามีมวลความคล้ายคลึงกันมากคู่เนี้ย
เนาะ
แม้ท้องฟ้าบางวันอาจมี
เออ
เออ
เมฆมาบังแต่ตอนนี้มีเธอมาคอยนำทาง
น้องเชร์เขาน่ารักนะ
เธอมีค่ากว่าสิ่งใดจะไม่ยอมเสียเธอ
เออ
อ่า
ไปเพราะเธอคนเดียวที่มีความหมาย ฉันคงจะโชคดี กว่าใครเธอเป็นคนที่ใจ พูดว่าดี พอมีเธอแล้วได้ต่อจี มีเธอคนนี้แล้วมันดีต่อใจเธอเปลี่ยนมันที่สามธรรมดา
โอ้ยบอลน่ารักอ่ะ
ให้ดูมีความหมายมากมายกับฉันที่ไม่เคยพบจากใคร ไม่มีเธอคงไม่ได้อีกแล้วมีเธอนี่แหละดีฉันคงจะโชคดี
ไม่มีเธออ่า
กว่าใครเธอเป็นคนที่ใจ พูดว่าดี พอมีเธอแล้วได้ต่อจี
เขาทั้งคู่ข้างรักแน่นอนเลย
เขาคลั่งรัก
มีเธอ
คู่เนี้ย
กันทั้งคู่แนๆ
คนนี้แล้วมันดี่ต่อใจ
ไม่แต่ว่า
เธอเปลี่ยนมันที่สามธรรมดา
น้องเชร์เขาจะต้องมีความแบบดื้อก่อนแบบ อะไรอย่างเงี้ย
ให้ดูมีความหมายมากมายกับฉันที่ไม่เคยพบ
น่ารัก เออ
จากใคร
เออ
ไม่มีเธอคงไม่ได้อีกแล้วมีเธอนี่แหละดี
เอ้ย
นั่นแน่ บทนี้ต้องแฟมปิดหน้าแล้ว อ่าอะไรล่ะ
ไม่มีเธอคงไม่ได้อีกแล้ว มีเธอนี่แหละดี
เฮ้ย น่ารักอะทุกคน
น่ารักอ่ะ
ยังไงนะมี ใจ
ฝืนอยู่นะ
น่ารักอะน่ารักน่ารักเพลงเหมาะกับ
เชมาก
เชมากแล้วก็ MV ก็คือมีมวลความน่ารักของทั้งบอสแล้วก็ของทั้งเช มีความแบบเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยตัดภาพไปกับซีนซึ่งหลายๆซีนเนี่ยเราก็จะเห็นอาจจะเห็นจากแบบว่าตัวอย่างหรือว่าตัว
ได้เห็นมาแล้ว ซีรีส์มาแล้ว
ในซีรีส์มาแล้วด้วยใช่
จาก 3 EP ที่เราดูกันมาแต่ก็ยังเห็นอีกหลายๆอันที่ไม่เห็น
ใช่
แน่ๆรับรู้ได้เลยนะจาก MV คือเขาต้องมีช่วงที่แอบคบกัน
ในออฟฟิศ
ในบริ ตายฉันตายฉันรอตายเลย
ฉัน อย่างนี้ละ
ทุกคนเราต้องเตรียมอะไรหรอยาดมทิชชู่หรืออะไรหรอฉันว่าฉันคนบอสในเวอร์ชันข้างรักไม่ไหวว่ะน่ารักมากเลยอ่ะ
ใจ เอาจริงอย่างที่บอกไปตอนที่ดู EP ที่แล้วแบบพอบอสเขามีลุคนิ่งๆใช่ไหมแล้วพอเขาทำอะไรที่มันแบบ
โอ้ยิ่งเขินอ่ะ
อย่างเงี้ย บ้าเต้าบอส
เราต้องยอมรับก่อนว่าจริงๆเราดูคู่นี้มาตั้งแต่อองชองเตแล้วคือน่ารักมากทั้งคู่อะไรเงี้ยตอนอองชองเตคือน่ารักมากแต่ก็คือฟอสใช่ไหมมาเล่นในบทบอสคือยิ่งแบบ
ดีมากอ่ะทุกคนคือทำไมแบบดีขนาดนี้อ่ะแล้วน้องเชก็น่ารักสดใสตะมูตะมี
บุกเล่นน่ารักมาก
มุบมิบนุบนิบมุบมับมุบ
โอ้ แล้วเคมีแบบดีมากเลยอะคู่นี้แบบ
เนี่ย จริง
เอาจริงๆนะเขาแบบโอ้เขาคู่กันน่ารักมากเลยอะ
มัน พอพูดถึงเรื่องนี้
เราพยายามที่จะไม่ได้อยากจิ้นอะไรมากมายแต่แบบมันอดไม่ได้คือเขาเหมาะสมกันมากเลยอะ
เขาเคมีเข้ากันจริงๆใช่ มันคือเขาเรียกว่าอะไรนะพอเราพูดถึงซีรีส์ชอกะเชคู่กันอย่างนี้ใช่ไหมแล้วนึกถึงแบบบุ๊กฟอร์ดว่าบอสกับเชอย่างเงี้ยก็จะมีความแบบเขินแบบเสียอาการทุกครั้งจริงนะเพราะว่ามัน
โอ้ โอ้
<laughs> เห็นไหมล่ะมันพูดอะไรไม่จบหรอกวันเนี้ย
ใช่ บอสน่ารักจังเลยอะ
อ่ะแต่เอาเป็นว่าเพลงประกอบก็คือน่ารักมากแล้วเรื่องจนถึงปัจจุบันก็ยังน่ารักอยู่ไม่อยากให้ดราม่าเลยแต่ก็มีกลิ่นความดราม่าเกี่ยวกับครอบครัวแล้วก็บอสด้วยแหละ
เขาเรียกว่า ปม
ก็เดี๋ยวเรามาลองดูว่าจะถึงขั้นร้องไห้ไหมแต่อย่าเลยไว้
อย่าเลย
สงสารกันเถอะ
ไว้ชีวิตหนูสักเรื่องเถอะนะ
ยกเว้นว่าจะมีสปอนทิชชู่เข้าอันนี้ก็เปิดรับเลยตรงนี้ง่ายๆ
<laughs>
อ่ะเพลงน่ารักมากๆใดต่อจีดีต่อใจสุดๆมุบปับมุบมับ MV ก็น่ารักมากๆเห็นมุมยิ้มมุมอ้อมุมแอของบอสกับน้องเชก็ว้ายเนี่ยเห็นไหมวนกลับมาที่เดิม
ฉันว่าฉันไม่ไหวว่ะบอสอะคือบอสพูดตรงๆนะบอสมีผลต่อใจหนูมาก
ทั้งบอสทั้งเชพูดตรงๆเพราะว่าเขาน่ารักกันมากๆเลยทั้งคู่แบบด้วยแบบ
โอ้ยแล้วเคย
reaction ต่างๆอะไรเงี้ยของเขาคือน่ารักมากทั้งคู่แล้วก็ เพลงเนี้ยน่ารักเหมือนกันเพลงเนี้ยก็ดูเหมาะกับเรื่อง
เหมาะ
แล้วก็เดี๋ยวมีท่าด้วยเดี๋ยวเราสองคนก็จะไป
เดี๋ยวมา challenge
challenge ใน TikTok เหมือนเดิมแต่ว่าเดี๋ยวจะมั่วหรือจะถูกเดี๋ยวไปดูกัน
โอ้ยบอสก็เต้นน่ารักน้องเชเต้นน่ารัก
เธอนี่แหละดี พอมีเธอแล้วได้ต่อจ
เธอและได้ต่อจี
ี
เธอคนนี้อันสักอย่างแล้วมันดีอัน something like that <laughs>
สวัสดีค่ะ
รักนะคะ